นี่คือ ตำนานต้องสาป ที่ยังไม่เคยถูกลืม
ผมจะเล่าเรื่องหลอน แนวคำสาปโบราณให้ฟัง เป็นบรรยากาศที่ทั้งลึกลับและน่าขนลุกในเรื่องเล่า หีบต้องห้ามแห่งบ้านโบราณ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว มีครอบครัวหนึ่ง ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนเก่าที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ตัวบ้านทำจากไม้สักทั้งหลัง ทว่าถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี เพราะญาติผู้เฒ่าหลายคนเชื่อว่า บ้านนี้มีของต้องห้ามซ่อนอยู่ คืนหนึ่ง ลูกสาวคนเล็กของบ้านเดินเล่นในห้องใต้หลังคา แล้วไปพบหีบไม้สลักลายโบราณ ที่ถูกคลุมด้วยผ้าเก่าๆ มีตราประทับรูปยันโบราณเต็มไปหมด เธอไม่รู้ความหมายจึงเผลอเปิดออกด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทันทีที่เปิดฝา เสียงลมวูบแรงผิดธรรมชาติก็พัดทั่วห้อง กลิ่นเหม็นสาบและความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วทั้งบ้าน และตั้งแต่นั้นทุกคืน เธอจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหู เหมือนเสียงหญิงชราพูดภาษาที่เธอฟังไม่ออก ญาติผู้ใหญ่เล่าว่า หีบนั้นถูกผูกคำสาปโบราณเอาไว้ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ เพราะภายในบรรจุสิ่งของที่ได้มาจากการบูชายัญ เพื่อความรุ่งเรืองของตระกูล แต่คำสาปคือ หากใครเปิดหีบโดยไม่ทำพิธีสะกดใหม่ คนผู้นั้นจะค่อยๆเสื่อมสิ้นทั้งโชคลาภและสุขภาพ จนวิญญาณที่สถิตอยู่ภายในจะมารับไปเป็นเจ้าของหีบคนต่อไป หลังจากเหตุคืนนั้นไม่นาน เด็กสาวเริ่มซูบผอม มีรอยช้ำตามแขนขา และชอบละเมอพูดภาษาประหลาด ญาติญาติต้องรีบเชิญพระอาจารย์มาทำพิธีปิดหีบอีกครั้ง ใช้ทั้งสายสิญจน์ผ้ายัน และบทสวดโบราณที่สืบต่อกันมา แม้หีบจะถูกปิดสนิทแล้ว แต่จนถึงทุกวันนี้ บ้านหลังนั้นก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ เพราะบางคืน ชาวบ้านที่เดินผ่านยังคงได้ยินเสียงเคาะฝาหีบเบาๆ ดังลอดออกมา
ตอนที่2กระจกส่องเงาแห่งเจ้าจอม มีตำนานเล่าขานกันในวังเก่าราชสำนักสมัยรัชกาลต้นๆว่า ครั้งหนึ่ง เจ้าจอมผู้หนึ่งถูกใส่ร้ายป้ายสีจนสิ้นพระเมตตา นางจบชีวิตลงอย่างน่าสงสารในห้องหับเล็กๆ แต่ก่อนสิ้นใจ นางได้อธิษฐานสาปแช่ง พร้อมกับฝากวิญญาณไว้ในกระจกส่องเงาที่นางใช้ประจำ ว่ากันว่าใครที่ส่องกระจกบานนั้นในยามหลังเที่ยงคืน จะเห็นเงาตัวเอง ไม่ได้เคลื่อนไหวตาม แต่หันมายิ้มด้วยรอยยิ้มแปลกประหลาดแทน บางคนเล่าว่าถูกกระจกดึงเข้าไปอยู่ในนั้น เหลือไว้เพียงร่างไร้วิญญาณที่ยังยืนอยู่ตรงหน้า กระจกบานนี้ถูกซ่อนอยู่ในห้องเก็บของของพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ปิดผ้าดำคลุมไว้ และไม่เคยถูกนำมาแสดง แม้จะมีนักโบราณคดีหลายคนอยากศึกษา แต่ก็ถูกผู้เฒ่าผู้แก่ห้ามไว้ เพราะเชื่อว่าคำสาปแห่งเจ้าจอมยังไม่เสื่อมคลาย
ตอนที่ 3 บ่อน้ำต้องสาปแห่งวัดร้าง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีวัดร้างที่ถูกปล่อยทิ้งมาเกิน100 ปี เหลือเพียงเจดีย์หักพัง กำแพงอิฐเก่า และบ่อน้ำกลางวัดที่เต็มไปด้วยตะไคร่ดำ ชาวบ้านเล่ากันว่า สมัยก่อนที่วัดนี้เคยมีพระเณรอยู่มาก แต่เกิดเรื่องสะเทือนใจ มีการบูชายัญคนลงบ่อน้ำเพื่อขออำนาจอิทธิฤทธิ์ให้เจ้าอาวาสในยุคนั้น ว่ากันว่าวิญญาณของผู้ถูกสังเวยยังคงติดอยู่ในบ่อน้ำ ใครที่บังอาจตักน้ำขึ้นมาใช้ จะได้ยินเสียงสะอื้นโหยหวนยามค่ำคืน และไม่นานจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัว บางคนล้มป่วยกระทันหัน บางคนประสบอุบัติเหตุอย่างไม่น่าเชื่อ หลายสิบปีก่อน มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งท้าทายความเชื่อ พากันไปที่วัดร้างกลางคืน เพื่อตักน้ำจากบ่อขึ้นมาใส่ขวด วันรุ่งขึ้นหนึ่งในนั้นเริ่มคลุ้มคลั่ง ร้องโวยวายเหมือนถูกใครบางคน กดศีรษะลงน้ำ อีกไม่กี่วันต่อมา ก็เสียชีวิตอย่างปริศนา ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ่อน้ำอีกเลย บางคืนถ้าใครเดินผ่าน จะเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในชุดขาวกำลังนั่งร้องไห้อยู่ริมบ่อ ก่อนจะเลือนหายไปกับสายลม
ตอนที่ 4 ชายผู้ถูกสาปให้เป็นเงา กว่า100 ปีก่อน มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อ ขุนสิงห์ เขาเป็นทหารเอกผู้เก่งกล้า แต่ด้วยความทะเยอทะยานอยากได้ตำแหน่งสูงสุด เขาจึงไปขอพลังจากหมอผีเฒ่าในป่า เพื่อให้ตนเองมีชัยเหนือคู่แข่งทุกศึก หมอผีมอบยันและเวทคาถาให้ พร้อมคำเตือนว่า ห้ามทรยศและห้ามทำให้เลือดผู้บริสุทธิ์ต้องตก แต่ขุนสิงห์ไม่สนใจ เขาใช้เวทนั้นฆ่าคนมากมาย แม้แต่เด็กและผู้หญิงที่ไม่เกี่ยวข้องเพียงเพื่อกำจัดศัตรู คืนหนึ่ง ขณะเขากำลังส่องกระจก ก็พบว่าเงาของเขาไม่ขยับตาม แต่กลับยิ้มเยาะและเดินออกมาจากเงาแทน ขุนสิงห์ตกใจ แต่ไม่ทันได้ทำอะไร เงานั้นก็กระโจนเข้าหา ร่างจริงของเขาก็หายวับไป เหลือไว้เพียงร่างดำที่ติดอยู่กับพื้นดิน ตำนานเล่าว่า ขุนสิงห์ถูกสาปให้กลายเป็นเงา ไม่มีตัวตน ไม่อาจสัมผัสใครได้ มีเพียงเสียงคร่ำครวญที่ดังแผ่วๆ ยามแดดใกล้ลับฟ้า และทุกครั้งที่มีใครเดินผ่านพื้นที่ที่เขาต้องสาป เงาของคนผู้นั้นจะยาวผิดธรรมชาติ ราวกับมีใครอีกคนยืนซ้อนอยู่ด้านหลังเสมอ
ตอนที่ 5 ตระกูลเลือดต้องสาป ในแถบภาคเหนือมีคหบดีตระกูลหนึ่ง ร่ำรวยจากการค้าฝิ่นและแรงงานทาสสมัยโบราณ หัวหน้าตระกูลผู้นั้นเชื่อว่าความมั่งคั่งต้องคงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน เขาจึงทำพิธีบูชายัญ ใช้เลือดของคนรับใช้เซ่นสังเวยแก่สิ่งลี้ลับที่เรียกว่าเจ้าแห่งเงา พิธีนั้นสำเร็จจริง ตระกูลรุ่งเรืองขึ้นมหาศาล แต่มีข้อแลกเปลี่ยนที่แฝงมาโดยไม่บอกกล่าว คือ ลูกหลานทุกคนที่ถือกำเนิดจะต้องตายอย่างน่าสยดสยองก่อนอายุครบ 33 ปี ตลอดหลายชั่วอายุ คนในตระกูลนี้ไม่เคยมีใครอายุยืนเกินกว่าคำสาปพวกเขาเจ็บป่วยกระทันหัน บางคนจมน้ำโดยไม่มีเหตุผล บางคนตายเพราะไฟไหม้บ้านแบบไม่อาจหนีได้ และทุกครั้งก่อนเกิดเหตุร้าย ญาติพี่น้องจะได้ยินเสียงกรีดร้องของใครบางคน แว่วอยู่ตามผนังบ้าน จนกระทั่งรุ่นหลานปัจจุบัน มีหญิงสาวคนหนึ่ง พยายามหนีจากโชคชะตา เธอย้ายไปต่างประเทศ ไม่บอกใครว่าตนเป็นทายาทตระกูลต้องสาปแต่เมื่ออายุใกล้จะครบ 33 ปี เธอกลับฝันร้ายซ้ำๆว่า มีร่างดำคลานมาตามพื้น ไล่ตามเธอไปทุกที่ และคืนหนึ่ง เสียงเคาะประตูห้องพักก็ดังขึ้น3 ครั้ง ทั้งที่เธออยู่ชั้น 12 เพียงลำพัง
ตอนที่ 6 หมู่บ้านที่หายไป มีตำนานเล่าขานถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาลึกในภาคเหนือของไทย หมู่บ้านนี้อุดมสมบูรณ์ ผู้คนไม่เคยขาดน้ำข้าวปลาอาหาร แต่กลับไม่มีใครภายนอกรู้จัก เพราะชาวบ้านถูกห้ามไม่ให้ออกจากเขตหมู่บ้านโดยเด็ดขาด ว่ากันว่า100 กว่าปีก่อน มีพระธุดงค์รูปหนึ่งผ่านไป และเตือนผู้ใหญ่บ้านว่า ดินแดนตรงนี้เป็นที่สถิตของวิญญาณโบราณ ไม่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน แต่ชาวบ้านไม่เชื่อ กลับขับไล่พระรูปนั้นออกไป และยังทำการสังเวยสัตว์เพื่อขอพรจากภูตผีในหุบเขา นับแต่นั้นมา หมู่บ้านก็เจริญรุ่งเรืองกว่าที่อื่น ทุ่งนางามไร้โรคพืช ปศุสัตว์ไม่เคยล้มตาย แต่ความสุขนั้นต้องแลกด้วยวิญญาณของชาวบ้านเอง ทุกๆ10 ปี จะต้องมีคนหนึ่งหายตัวไปกลางดึก โดยจะมีเสียงกลองโบราณดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครตี เล่ากันว่า คนที่ถูกเลือกจะไม่ตาย แต่จะกลายเป็นเงาเดินวนอยู่รอบหมู่บ้าน รอวันได้ลากคนรุ่นถัดไปไปอยู่ด้วย หลายสิบปีต่อมา หมู่บ้านนี้ก็หายไปจากแผนที่ ไม่มีใครพบเจออีกเลย แต่ยังมีนักเดินผ่านหลายคนเล่าว่า บางคืนในหุบเขาเงียบสงัด พวกเขาได้ยินเสียงกลองโบราณดังมาจากไกลๆ และหากเดินตามไป ก็จะเห็นแสงตะเกียงวับๆ ราวกับมีคนยังอาศัยอยู่ที่นั่น
ตอนที่ 7 เครื่องประดับจากหลุมศพ เมื่อหลายสิบปีก่อน มีการขุดค้นโบราณสถานแห่งหนึ่งทางอีสาน นักโบราณคดีพบหลุมศพเก่าแก่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ภายในฝังร่างหญิงสาวที่สวมสร้อยลูกปัดแก้วสีดำ แวววาว สวยงามจนใครๆ ก็หลงไหล หัวหน้าคณะขุดค้นเก็บสร้อยเส้นนั้นไว้ โดยไม่ผ่านพิธีใดๆ และไม่นานหลังจากนั้น เขาเริ่มฝันซ้ำๆว่า มีหญิงสาวผมยาวในชุดขาดรุ่งริ่ง ยืนอยู่ปลายเตียง จ้องมองด้วยดวงตาแดงก่ำพร้อมเอ่ยเสียงต่ำว่า ของของข้า คืนมา ไม่นานสมาชิกทีมขุดค้นก็ทยอยเจ็บป่วยประหลาด บางคนเสียชีวิตกระทันหันโดยหาสาเหตุไม่ได้ จนคนเริ่มลือเป็นเพราะคำสาปจากสร้อยหลุมศพ สุดท้ายหัวหน้าคณะพยายามนำสร้อยไปคืนยังสถานที่เดิม แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าหลุมศพถูกปิดทับแน่นหนา ไม่สามารถเปิดได้อีก และตั้งแต่นั้นมา เขาก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงบันทึกหน้าสุดท้ายที่เขียนไว้ว่า เธอตามฉันมาแล้ว คืนนี้คงหนีไม่พ้น ปัจจุบันว่ากันว่าสร้อยเส้นนี้ยังอยู่ที่ใครบางคนเก็บซ่อนเอาไว้ หากใครเผลอสวมมัน จะเห็นเงาผู้หญิงในกระจกตามติดไปทุกหนแห่ง
ตอนที่ 8 พิธีไฟดำ มีบันทึกโบราณเล่าว่า ในภาคกลางช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา เคยมีหมอผีผู้หนึ่ง คิดค้นพิธีกรรมต้องห้าม เรียกว่า พิธีไฟดำ เป็นการบูชาไฟด้วยเลือดและเถ้ากระดูกมนุษย์ เพื่อขออำนาจให้ควบคุมชีวิตและความตาย พิธีนี้ถูกทำขึ้นโดยกลุ่มคน7 คน พวกเขาหวังจะร่ำรวยและมีอำนาจเหนือผู้อื่น ทุกอย่างดูเหมือนสำเร็จจริง การค้าขายของพวกเขารุ่งเรืองกว่าที่เคย แต่เพียงไม่นาน คนในกลุ่มก็เริ่มพบเรื่องประหลาด คนแรกถูกไฟไหม้ตายทั้งที่ไม่มีเปลวไฟใดอยู่ไกล คนที่สองจมน้ำทั้งที่ว่ายน้ำเป็นอย่างดี คนที่สามหัวใจหยุดเต้นกลางตลาดโดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าเป็นผลจากพิธีไฟดำ เพราะตามตำนานกล่าวว่า ไฟดำจะเผาผลาญวิญญาณของผู้ร่วมพิธี ทีละคนจนกว่าจะครบทั้งเจ็ด สุดท้ายคนสุดท้ายที่เหลือไว้ ได้จดบันทึกไว้ก่อนเสียสติว่า คืนนี้เงาเพลิงเดินอยู่รอบเรือน มันกำลังมาเอาตัวข้า ทุกวันนี้ว่ากันว่าถ้าใครขุดพบเศษเถ้าดำหรือเครื่องสังเวยที่เหลือจากพิธีนั้น แล้วนำกลับบ้าน จะได้ยินเสียงไฟลุกไหม้ในยามดึก แม้รอบตัวจะมีแต่ความมืดสนิท ก็ให้รู้ไว้เถิด
ตอนที่ 9 คัมภีร์เงาหมื่นตา ว่ากันว่าในหอสมุดเก่าแห่งหนึ่งของวัดโบราณ มีหนังสือปกดำถูกล่ามโซ่มีใต้ฐานพระพุทธรูป หนังสือเล่มนี้ไม่มีชื่อปรากฏ มีเพียงสัญลักษณ์ดวงตานับไม่ถ้วน สลักอยู่บนปก ผู้เฒ่าเรียกมันว่าคัมภีร์เงาหมื่นตา ตำนานเล่าว่าผู้ใดเปิดอ่านจะได้รับกับสายตาของเงา ที่ทำให้มองเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น ทั้งวิญญาณ ความตาย และสิ่งชั่วร้ายที่แอบแฝงอยู่รอบกาย แต่ข้อแลกเปลี่ยนคือ ทุกคืน ดวงตาในคัมภีร์จะค่อยๆ ปรากฏบนร่างของผู้ที่อ่าน ครั้งหนึ่ง มีพระนักปราชญ์รูปหนึ่งแอบเปิดอ่าน เพื่อหาความรู้ เขาเริ่มบอกเล่าว่าเห็นผี วิญญาณ และสิ่งลี้ลับรอบตัว แต่ไม่นาน ร่างกายท่านก็เต็มไปด้วยรอยดวงตาเล็กๆ คล้ายถูกสักไว้เอง โดยไม่มีหมึก ทุกตา คือเงาที่มองกลับมา คืนสุดท้ายก่อนที่พระรูปนั้นจะหายสาบสูญ มีสามเณรเล่าว่า ได้ยินเสียงกระซิบดังออกมาจากคัมภีร์เป็นพันๆเสียง พูดพร้อมกันว่า เจ้ามองเห็นแล้ว แต่เจ้าจะไม่มีวันหลับตาได้อีก ตั้งแต่นั้นมาคัมภีร์เงาหมื่นตาถูกปิดตาย ล่ามโซ่ไว้ และไม่มีใครกล้าแตะต้องอีกเลย
ตอนที่ 10 สมบัติตั้งเจดีย์เล่ากันว่าที่วัดร้างเก่าแก่กลางป่าลึก มีเจดีย์องค์หนึ่งซึ่งแตกพังทลายไปบางส่วน ภายในมีช่องลับซ่อนหีบทองและอัญมณีล้ำค่า เชื่อกันว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่เจ้าเมืองในสมัยโบราณฝังไว้ พร้อมทำพิธีสะกดวิญญาณทาสและนักโทษนับสิบให้เฝ้าอยู่ ตำนานเตือนว่า ใครที่คิดแตะต้องสมบัติเหล่านี้ จะถูกดึงเข้าสู่เงามืดของเจดีย์ เห็นร่างคนตายเดินวนเวียนหัวเราะร้องไห้ และบางครั้งก็พึมพำว่า สมบัติไม่ใช่ของเจ้า หลายสิบปีก่อน มีกลุ่มนักล่าสมบัติแอบเข้ามาขุดหาสมบัติในยามค่ำคืน พวกเขาพบหีบทองจริง แต่ทันทีที่เปิดออก ก็เกิดเสียงกรีดร้องนับสิบดังพร้อมกัน ราวกับวิญญาณถูกปลดปล่อยออกมา รุ่งเช้า ชาวบ้านเจอร่างพวกเขานอนแน่นนิ่งอยู่รอบเจดีย์ ดวงตาเบิกโพลง มือยังจับอัญมณีที่กลับกลายเป็นหินธรรมดา ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าแตะต้องเจดีย์องค์นี้อีกเลย และบางคืน ชาวบ้านที่อยู่ไม่ไกลยังคงเห็นแสงวาบ เหมือนประกายทองลอดออกมาจากซากเจดีย์ พร้อมเสียงกระซิบแผ่วๆว่า ใครคือเจ้าของสมบัติแท้จริง